มาต่อกันด้วย EP 3 นะครับผมด้วย
ให้หาสาขาไปต่อ
จระเข้ตัวนี้
แล้วก็ใช้ CS9 ไปต่อ
ผมว่ามันใหญ่มากนะ เนี่ยนี่ผมซูมนะครับผม ก็คุณก็คิดดูเลยครับ
ต้องไปเปิด
มัน ถ้าให้ผมคำนวณความยาวผมว่าอย่างน้อยก็ต้องมีถึง
CSI
7-8 เมตรนะครับผมความยาวนะครับถ้าความกว้างของมันก็ จะดูเองแล้วกันนะครับ เนี่ยครับผม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูอันนั้นที่ แล้ว CS9 ค่ะพี่ส่งให้หนูก็คือสิ้นเดือนเลยเนาะเพราะว่ามันหลายอย่างใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูแก้เฉพาะหน้าคือเดี๋ยวขอโอนสาขาที่เขามีเยอะก่อนเอามา standby ขายลูกค้าเขาก็จะขายแล้วก็
มันใหญ่มากๆเลยครับผม
เดี๋ยวหนูหาก่อนเพราะว่าหนูไม่ได้หาหนูทำเบิกที่ก่อน
โอ้ย ผมไม่ดูแล้วรู้สึกขาผมสั่นๆยังไงไม่รู้ เดี๋ยวลองไปดูอย่างอื่นดีกว่า นะครับ
ไม่แน่ใจว่าหนูได้เบิกใส่หนูหรือยัง
มันตัวใหญ่เกินไป ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะดูมันมาก มาดูจระเข้น้ำจืดกันอีกทีหนึ่ง ทีนี้มันจะเป็นยังไงอีกนะครับผม จระเข้น้ำจืดนะครับ ไม่มีมันไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม มันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ
ลอง เอาไงดีล่ะ
โอ้ย
ให้ส่งฟ้องเขตแล้วก็ ว่าจะลองส่งมาให้หนูก่อนไหมล่ะเพราะว่าหนู
มันไม่มีนะครับผม อ๋อมันอยู่นู่นแน่ท่านผู้ชม
จ้ะถ้าฟ้องเขตก็
มันนอนอยู่นู่นไงเห็นครับ
ฟ้องขายก่อนก็ได้
เห็นกันเนาะ
พูดง่ายๆคือเอาที่
โอเคแสดงว่ามีแต่ทีนี้มันน่าจะ
เอา ตัว ของจอห์นสันน่ะที่จริงหนูผ่านเขตมาก็ได้ค่ะ
หนาว มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่และสัตว์เลือดเย็น
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
มันก็เลยต้องอาศัยไออุ่นจากแดดด้วย
ที่แล้วนะโทรตามแล้ว
ไป ขึ้นมาข้างบนนี่ไง เฮ้ย ก็ร่มเย็นร่มรื่นดี
อยู่ถนนใหญ่ไปดูเพนกวินกำลังเดินขึ้นไปจ้ะ
อุ้ย
เป็นไร
เลอครับผม
น้องอยู่เพนกวินแล้ว
ผมเลอทักรักเธอนะครับผมเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นครับที่จะเดินเข้าไปได้ผมก็ไม่เข้าไปหรอกครับผมเพราะมันวังเวงเววา รักเธอเท่าฟ้า
ลืมเมียหรือเปล่า
แต่เธอกลับมาทำลาย
อ้วนลืมเมียหรือเปล่า
เสียแรงรักคุณ แต่คุณไม่เคยเห็นใจ ไปมีคู่ควงคนใหม่ หัวใจไม่หวนคืนมา <laughs> ธรรมดาครับผมเนี่ยคือเพนกวินน้อยนะครับเมื่อกี้ น้อยที่น้อยกว่าแพนด้าหน่อยนึงครับผม อันนี้ที่ทำไว้คือ น้ำอะไรไม่รู้แต่ผมว่าคงไม่มีสัตว์ อ๋อ มันจะมีลิงอยู่ตรงนู้นแหละครับผม ชะนีนี่ ชะนี นี่เห็นไหมครับ เป็นไง เมื่อกี้เป็นอะไรได้ เป็นได้สารพัดสัตว์ครับผม ไม่ต้องไปดูที่อื่นครับ เมียผมนี่แหละ <laughs> สารพัดสัตว์แล้วในตัวเขา เฮ้ย เขาเริ่มหอบแล้วเห็นปะ เฮ้ย ผมก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมี EP 4มาตามแล้วกัน